สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมเวลานะครับชายเอสเซคเนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มองหาที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับ มีปลูกไว้หมดแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มรอเก็บกินอย่างเดียวเนี่ยที่นี่เหมาะมากเลยนะครับ คนที่กำลังหาที่นะครับ แถวสูงเนินนะครับ ใกล้กับมิตรภาพนะครับ ใกล้กับถนนโชคชัยเดชอุดม พื้นที่ 20 กว่าไร่ราคาไม่แพงด้วยนะครับทำเลดีมีน้ำมีไฟติดถนนคอนกรีตคลิปนี้เลยคุณต้องดูเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่บ้านสระเพลงนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีที่สวยๆเพื่อการเกษตรนะครับ ที่แนวยาวแต่มีความที่มีหน้ากว้างอยู่นะ หน้ากว้างตั้ง 40 เมตรนะพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 24 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ พื้นที่นี้สวยยังไงนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องถมอ่ะ อยู่ตรงนี้คุณจะเห็นว่าเป็นแนวยาวไปด้านนู้นเลยนะครับมีน้ำมีไฟนะครับไฟผ่านด้านหน้าเลยนะครับ จุดเด่นของที่เนี่ยมันจะอยู่ ผมว่าอยู่ในทำเลที่ดีนะ อยู่ในตัวหมู่บ้านสระเพลงเลยนะครับ จากนี้เนี่ยไปวัดสระเพลงเนี่ยอยู่ประมาณ 700-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้สระเพลงด้วยนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับสระเพลงห่างจากนี้แค่ 800 เมตร แถวนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ ทางเข้าถ้าเกิดคุณเข้าจากถนนมิตรภาพมานะมันจะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอสูงเนินเลยนะครับเลี้ยวซ้ายมาตรงฟาร์มของลูกชิ้น 505 นะครับ ฟาร์มของ 505 ตรงเข้ามาเลยนะครับ แถวนี้เนี่ยก็จะมีสระเพลงด้วย มีสวนอินทผลัมนะครับ ขนาดใหญ่มากเลยนะ ห่างจากเนี่ยประมาณสัก 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วจุดตรงนี้ที่เราอยู่นะครับ ห่างจากมิตรภาพประมาณไม่ถึง 5 กิโลนะครับหรือว่าคุณสามารถทะลุไปโชคชัยเดชอุดมได้เลยแค่ 2 กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าใกล้มากเลยนะ คุณจะออกมิตรภาพก็ได้ ออกโชคชัยเดชอุดมก็ได้นะครับสำหรับใครที่ผ่านเส้นนี้นะ เขาจะอยู่ใกล้กับ ทางซีเกตด้วยนะ จากนี้ไปซีเกตแค่ 8 กิโลนะครับ หรือว่าจะไปทางนวนครเนี่ยก็ 13 กิโลเท่านั้นเอง ตัวพื้นที่นะครับ ตัวพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะปลูกโกโก้นะครับ ใครยังไม่เคยเห็นเขาปลูกต้นโกโก้นะครับ ที่นี่ปลูกต้นโกโก้เยอะมากเลยนะ ผมว่าก็เป็น เกือบ10ไร่ได้นะครับ แถวด้านหลังทั้งหมดนู่นเลยนะครับเขาจะเป็นต้นข้าวโพดนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินมาดูได้เลย พื้นที่นะครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างนะครับ ประมาณ 40 กว่าเมตรได้เลยนะครับ ติดคอนกรีตหน้าขนาดนี้เลยนะครับ แล้วตัวพื้นที่สูงกว่าถนนคอนกรีตด้วยนะครับ แล้วด้านนี้นะครับเขาทำเป็นถังปูนเก็บน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะ ผมว่า 2-3-4 หมื่นลิตรได้มั้งคือเยอะมาก อันนี้ก็เก็บน้ำเต็มเลยนะครับ ดูจากภาพโดรนเอานะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ทุกท่านเดินมาด้านนี้นะครับ แถบด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาเดินพวกน้ำอะไรไว้หมดแล้วนะครับ ด้านหน้าจะเป็นต้นโกโก้นะครับ ต้นโกโก้ด้านนี้ ด้านหลังนู่นก็จะเป็น ต้นข้าวโพดอย่างที่บอกไปนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแนวยาวไปเลย เวลาดูแลรักษาก็ง่ายดีครับ มันไม่ต้องซอกแซกซอกแซกเดี๋ยวจะกั้นรั้วอะไรมันก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับ ใครสนใจที่แปลงนี้นะ เดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บ้านสระเพงนะครับ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ พื้นที่ทั้งหมด 24 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรนะครับ ลึกยาวไปนู่น 730 กว่าเมตรเลยนะครับ 40 หน้าหลังยาวไป 730 กว่าเมตร ด้านหน้าปลูกโกโก้ ด้านหลังเป็นข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีถังน้ำขนาดใหญ่ด้วย แล้ว ใกล้กับสถานที่สำคัญนะที่ใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆกับวัดสระเพง 800 เมตร ใกล้ตัวสระเพงเองเนี่ยก็ประมาณ 800 เมตรเหมือนกันนะครับ ไปมิตรภาพ 5 โล หรือว่าจะไปโชคชัยเดชอุดมเนี่ย 2.2 โลเท่านั้นเองนะครับ ใครที่เจาะกลุ่มเนาะ อาจจะทำบ้านพัก ให้แบบพนักงานอยู่ก็ได้นะครับ เช่นเจาะกลุ่มซีเกตอย่างเงี้ยซีเกตห่างจากเนี่ยแค่ประมาณ 8 กิโล หรือว่าพนักงานนวนครนะครับ นวนครห่างจากเนี่ย 13 โล เดินทางประมาณไม่ถึง 20 นาทีก็ถึงนะครับ เจ้าของบอกขายไม่แพงนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 24 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ เขาขายแค่ 14.9 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ 14.9 ล้านบาท ใครสนใจที่แปลงนี้นะ โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่มีที่สวยๆทำเลดีๆนะ ก็ติดต่อเราได้กับ Estate Corner โคราชที่อยู่ด้านนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ใครถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชัย Estate Corner โคราช สวัสดีครับ